หลายๆคนนะครับที่เคยเขียน frontend กันมาก่อน ปกติ ถ้าเกิดว่าเขียน React เนี่ยครับทำ router กันแบบไหนครับ บางคนนะครับอาจจะใช้ TanStack Router นะครับซึ่งก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ในวันนี้ขอแนะนำ React Router เวอร์ชันใหม่ครับ ก็คือเวอร์ชันเจ็ด นั่นเอง ในเวอร์ชันเจ็ดเนี่ยนะครับมี major change นะครับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็เยอะในระดับหนึ่งเลย ซึ่งสิ่งที่ผมชอบมากๆนะครับในเวอร์ชันเจ็ดเนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่า framework mode เริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่า framework mode เนี่ยคืออะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ลองไปดูกันดีกว่าครับ ว่าทำไมผมถึงชอบเจ้าสิ่งนี้ครับ ก็อยู่กันที่หน้าของเจ้า React Router นะครับหน้าแรกเลย ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้เนี่ยอาจจะเห็นว่ามันมีเปลี่ยนไปเล็กน้อย ส่วนของเวอร์ชันเจ็ด ไม่รอช้าครับ เราเข้าไปดู document ของเจ้าตัว React Router ตัวนี้เลยดีกว่านะครับผม ถ้าใครไม่เคยใช้เนี่ยไม่เป็นไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันแล้วกันนะครับว่ามันใช้งานยังไง ซึ่งแน่นอนครับ ขอ remark เอาไว้ก่อนนะครับว่าวันนี้จะไม่ได้มาเล่าทั้งหมดนะครับของเวอร์ชันเจ็ดเนาะที่มีอัปเดตอะไรบ้างนะครับผม เพราะว่าเอาจริงๆก็ค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เราจะเน้นไปที่เจ้าตัว framework mode ตัวนี้นะครับที่ผมชอบเนาะแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันว้าวมากๆ ซึ่งเจ้าตัว framework mode นี้นะครับไม่เคยมีมาก่อนนะครับในเวอร์ชันหกเนาะตอนนี้เป็นเวอร์ชันเจ็ด แล้วนะครับก็มีสิ่งใหม่ขึ้นมานะครับเจ้าตัวนี้ framework นะครับผมซึ่งก่อนจะไปดูของเวอร์ชันเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างของเจ้าตัวเวอร์ชันหก ก่อน หลายๆคนนะครับที่เคยใช้เจ้าตัวเวอร์ชันเก่าๆมาก่อนนะครับอาจจะคุ้นเคยกับหน้าตาแบบนี้นะครับผมที่เราจะต้อง import browser router เข้ามาก่อนนะครับผมแล้วก็เอามาครอบเนาะแบบนี้นะครับใครที่ใช้เวอร์ชันใหม่ขึ้นมาอีกนะครับก็อาจจะคุ้นเคยกับลักษณะแบบนี้นะครับผมที่เราประกาศ const router เอาไว้นะครับแล้วก็ import เจ้าตัว create browser router ตรงนี้มานะครับแล้วเราก็ set up router ของเรานะครับส่วนที่แตกต่างนะครับในเวอร์ชันเจ็ดเนี่ยใน part ของการ routing นะครับการสร้างหน้าต่างๆ จะเลื่อนลงมาให้ดูตรงนี้ครับสิ่งที่แตกต่างคืออะไรนะครับสิ่งที่แตกต่างขึ้นมาคือในโฟลเดอร์แอปของเรานะครับจะมีไฟล์หนึ่งขึ้นมาชื่อว่า routes dot ts ตรงนี้ ซึ่งเรานะครับสามารถกำหนด route ของเรานะครับผ่านเจ้าตัว export default ตรงนี้ได้เลยเนาะเราใส่เป็น array เข้าไปมีหน้าอะไรบ้างนะครับเช่นหน้า index เราจะให้ render ไฟล์ไหนนะครับอย่างเคสนี้ก็ render home dot tsx ใช่ไหมครับและเราก็สร้างหน้าขึ้นมาอื่นๆ เช่น path เราชื่อว่า about นะครับส่วนไฟล์เนี่ยเราก็ให้ render เป็น about dot tsx รวมไปถึงนะครับสามารถสร้างเป็น layout ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งเราอาจจะมี layout ใช่ไหมครับของการ authent เนาะที่เหมือนกัน แต่เราแสดงผลการล็อกอินกับ register ที่แตกต่างกันในลักษณะนี้นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราพาลองไปดูดีกว่านะครับว่าถ้าเกิดจะใช้งานเนี่ยทำยังไง Copy คำสั่งนี้มานะครับผมแล้วก็เอามาวางในนี้เลยนะครับพอเรารันคำสั่งเมื่อกี้ไปแล้วใช่ไหมครับอ่ะเขาก็จะถามว่าจะ initial git เลยไหมนะครับก็ yes หรือ no ไปก็ได้นะครับอ่ะ yes ละกันเนาะแล้วก็จะ install dependency เลยไหมก็ yes ไปเลยก็ได้นะครับ รอนิดนึง อันนี้เป็นสเต็ปการ install ปกติไม่มีอะไรนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ cd เนาะเข้าไปใน my react router app นะครับ ก็คือชื่อโฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ npm install ตามสเต็ปนะครับ ขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรเหมือนเรา install React project ตามปกติทุกอย่างเลยครับ แล้วก็เปิดหน้าเว็บขึ้นมานะครับ npm run dev อ่ะตอนนี้เราจะได้หน้าตัวอย่างหน้า home นะครับ เป็นแบบนี้ เนาะหน้าแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดโค้ดขึ้นมาเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวนี้ผมย้ายมาใช้ cursor แล้วนะฮะโครงสร้างตอนนี้นะครับหลายๆท่านอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับผมใครที่เห็นโครงสร้างตอนนี้นะครับอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันแอบแปลกๆหรือว่าเปลี่ยนไปจากที่เคยรู้จักนะครับเวลาเขียน React ปกติอยากแชร์อย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้ว React Router นะครับผมเจ้าของหรือว่าคนทำนะครับผมเป็นคนเดียวกันหรือว่าทีมเดียวกันนะครับกับ Framework React ตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Remix นะครับอ่ะเผื่อใครไม่รู้จักนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดหน้าเว็บเจ้าตัวนี้ให้ Remix เนี่ยเราก็ไม่เคยทำเป็นคลิปเป็นอะไรมาก่อนเนาะแต่ว่ามันจะมีบางฟังก์ชันนะครับ เช่นเจ้าตัว loader หรือว่า action ต่างๆนะครับที่ React Router ตอนนี้เขาเหมือนผสม สอง อย่างเข้าด้วยกันนะครับ ก็คือเจ้าตัว Remix กับเจ้าตัว React Router เวอร์ชันใหม่เข้าด้วยกันแล้วนะครับทำให้สามารถใช้หลาย ๆ ฟีเจอร์นะครับของเจ้าตัว Remix เผื่อใครไปเจอตัวอย่างนะครับแล้วงงว่ามันมาจากไหนนะครับให้รู้ว่าโอเค บางส่วนมันหยิบยืมเจ้า Remix เนี่ยมา แต่ไม่ต้องกังวลนะครับโค้ดส่วนใหญ่ของ Remix เนี่ยก็คือ React ที่เราคุ้นเคยนี่แหละนะครับผมดังนั้นไม่ต้องกังวล ทีนี้ผมจะพาไปดูไฟล์แรกนะครับผม routes dot ts เนาะก็เหมือนในตัวอย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยจะมากำหนดหน้าต่างๆ ในไฟล์นี้นะครับ routes dot ts เรียกง่ายๆว่าเป็นเหมือนไฟล์ config routes ของเรานะครับส่วนเจ้าตัว folder routes เติม s ตรงนี้นะครับผมก็คือเหมือนกับว่าใน routes ของเรานะครับมีไฟล์อะไรที่เราจะใช้บ้างนะครับหลักๆก็มี home ดูจากตรงนี้นะครับในไฟล์ route dot ts ก่อน จะเห็นว่าเราสามารถ import นะครับเจ้าตัว index เข้ามาจาก React Router เนาะแล้วก็ refer นะครับไปถึง folder routes เติม s ตรงนี้แล้วก็เป็นไฟล์ home dot tsx ผมจะเริ่มจากง่ายๆก่อนนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ในโฟลเดอร์ routes ตรงนี้ new file แล้วก็ blogs dot tsx นะครับ เสร็จแล้วก็ตามสเต็ปเนาะสร้าง component ขึ้นมา แต่สร้างเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เหมือนเราสร้าง component ปกติใช่ไหมเราก็จะต้องไป config ใน routes ts ตรงนี้เพิ่ม ใส่ผ่านเข้าไปนะครับเป็น blogs เติม s เนาะแล้วก็ไฟล์ที่เราจะใช้นะครับ routes แล้วก็ blogs dot tsx นะครับแล้วก็อย่าลืม import อ่ะเรายังไม่ได้รันโปรเจกต์นะครับก็อย่าลืมรันโปรเจกต์ด้วย new terminal ครับ npm run dev ก็จะเห็นว่ามาแล้วเห็นไหมครับนี่หน้าแรกให้ดูหน้าแรกก่อนเนาะอ่ะแล้วก็ slash blogs นะครับก็คืออันเมื่อกี้แหละปึ๊บมาแล้วเรียบร้อยนะครับง่ายไหมครับถึงตรงนี้แล้วเราจะเพิ่มหน้าไปกี่หน้าก็แล้วแต่เรานะครับอยากจะเพิ่มหน้า blogs จะเพิ่มหน้า about us หรือว่าท่านอื่นๆเนาะอาจจะมีตามโปรเจกต์ของตัวเองในหน้า dashboard หน้าอะไรเราก็มาทำอยู่ในตรง routes dot ts ตรงนี้ได้เลยนะครับจบในที่เดียว ซึ่งแน่นอนนะครับถ้าเกิดเรามาดูจากตัวอย่างเนาะก็จะเห็นว่าถ้าเกิดเราอยากทำ layout อะไรพวกนี้นะครับก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับหลายท่านจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าอยากรับพารามิเตอร์อะไรอย่างเงี้ยจะต้องเขียนยังไงหรือว่าทำยังไงนะครับในแต่ละหน้าทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับตามนี้เลยนะครับ route blog id ก็คือเรานะครับจะดูจาก blog id ส่วนที่เรายังไม่ได้สร้างนะครับก็คือไฟล์ที่ชื่อว่า blog dot tsx ตรงนี้นะครับเราก็ไปสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ก่อน new file blog dot tsx นะครับเพื่อความ clean code นิดนึงนะครับก็แก้เป็น blog id ก็ได้นะครับจากนั้นนะครับใน blog .tsx ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ ซึ่งโค้ดตรงนี้ก็ให้ เอ ไอ gen มานะครับผม แต่ว่าจะให้ดูว่ามันสามารถทำได้เท่านั้นเองนะครับอ่ะโค้ดตรงนี้นะครับตัวแปรอันนี้ก็คือเป็นบทความของเราเนาะมี สอง อันนะครับ แล้วก็สิ่งที่เป็นฟีเจอร์นะครับของใน Remix เนาะที่เขาเอามาใช้ผสมกับเจ้าตัว React Router ก็คือเจ้าตัว loader ที่เขาจะทำหน้าที่นะครับรับพารามิเตอร์เข้ามา ซึ่งเราก็สามารถดึงเจ้าตัว params ตรงนี้เข้าไปค้นหา post ได้นะครับผมอ่ะซึ่งขั้นตอนตรงนี้ปกติแล้วก็ควรจะเป็นยิง เอ พี ไอ หรือว่าไปคุยกับหลังบ้าน back end นั่นเอง ฟังก์ชัน component ของเรานะครับก็ทำหน้าที่แค่นำนะครับเจ้าตัว use loader data ตรงนี้มาใช้นะครับเขาก็จะเอาข้อมูลที่ได้จาก loader มาเก็บในตัวแปร post ตรงนี้ แล้วก็เอามาแสดงผลตรงนี้ก็จะได้ styling แบบนี้ แล้วก็ใช้ Tailwind มาช่วยนิดหน่อย เห็นไหมว่าเปลี่ยน blocks หนึ่งนะครับ แล้วก็ blocks สอง แบบนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าเกิดใครอยากดูแบบเต็มๆนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างเนาะการ routing เนี่ยแนะนำให้มาดูที่ document หลักของเขาตรงนี้เลย อย่างเช่นในเคสกรณี layout ว่าหน้าตามันเป็นยังไงถ้าเกิดเราใช้ layout ถ้าเกิดว่าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วอาจจะแบบยังไม่คือนะครับผมอยากจะแบบกลับไปใช้ของเก่านะครับจริงๆใครนะครับรู้สึกว่าใช้ไอ้เจ้าตัว framework mode เมื่อกี้แล้วรู้สึกว่าแบบมันใช้ยากหรือว่าแบบว่าอยากจะกลับไปใช้แบบเก่า คุณแค่ install เวอร์ชันเจ็ดนะครับจริงๆแล้วเขาก็ให้เราสามารถใช้ data mode ได้หน้าตาแบบนี้ประกาศตัวแปรแล้วก็ import create browser router ตรงนี้เข้ามาใช้ หรือจะใช้เป็น declarative mode แบบเดิมแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าอาจจะคุ้นเคยแบบนี้มากกว่า อยากจะกลับไปใช้ก็ใช้ได้ วันนี้มาให้เห็นว่าเอ้ยของใหม่ framework mode อันเนี้ยส่วนตัวผมชอบก็อยากให้ลองใช้ดูถ้าเกิดใครสนใจ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากศึกษาแบบละเอียดเต็มๆเลยนะครับผมแนะนำให้เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับผมจะมี part tutorial นะครับที่เขียนว่า address book นะครับที่ให้เราเนี่ยสามารถฝึกแล้วก็ลองทำตามดูได้ ซึ่งเขาจะไปแบบ step by step เลยนะครับเริ่มตั้งแต่สร้างโปรเจกต์แล้วก็ทางด้านขวาตรงนี้ครับเรียกได้ว่าเอาฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับเอามาใส่ใน document ตัวนี้เลย ซึ่งหน้าตาที่ได้ออกมานะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้สมบูรณ์นะครับแต่ว่าผมลองขึ้นออกมาให้ดูนะครับว่าเวลาเราได้หน้าตาออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับซึ่งในปลายทางของเจ้าตัว tutorial อันนี้นะครับจะใช้ทุกฟีเจอร์นะครับของเจ้าตัว React Router อันใหม่อันเนี้ยทั้งหมดเลยนะครับก็อยากให้ไปลองเล่นจะ edit จะ delete นะครับจะ add user ใหม่ๆนะครับเข้ามาในเจ้าตัว address book ตัวนี้ทำได้หมดเลยรวมไปถึงการ search ด้วยนะครับก็อย่าลืมไปลองเล่นดูนะครับเห็นแบบนี้แล้วนะครับเจ้าตัว React Router เวอร์ชันเจ็ดเนี่ยน่าลองใช้ไหมครับลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยหรือว่าใครมี router ตัวอื่นที่ใช้อยู่นะครับของฝั่ง React ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกัน บางคนอาจจะใช้ Next เจ เอส นะครับหรือบางคนอาจจะใช้ Remix อยู่แล้ว หรือว่าบางคนเขียน React เพียวๆ ลองแชร์กันหน่อย ซึ่งเรื่อง React แบบนี้นะครับเราก็มีสอนแบบเต็มๆ ด้วยเช่นเดียวกันใน Road to Frontend Developer Bootcamp สองพันยี่สิบห้า ครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าพิเศษสุดๆครับผู้เรียนสามารถจองสล็อตเวลา หนึ่งต่อหนึ่งนะครับเพื่อขอ consult ได้ครับผมซึ่งถ้าเกิดสงสัยอะไรในเนื้อหานะครับหรือว่าตอนที่ทำโปรเจกต์แล้วติดปัญหาอะไรนะครับก็กดจองเวลามาได้เลย ดีไหมชอบไหมถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็ไปดูรายละเอียดเต็มๆได้นะครับที่ school dot borntodev dot com นะครับแล้วก็ลอง search หา Road to Frontend Bootcamp สองพันยี่สิบห้า หรือถ้าไม่อยาก search เองนะครับลิงก์อยู่ใต้ description ครับใครสมัครแล้วนะครับก็เดี๋ยวเข้ามาเจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ